สวัสดีครับผมอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้ววันนี้ลูกศิษย์มาสักลายมือนะครับชุดใหญ่นะก่อนอื่นผมก็จะต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะ สีไม่ติดนานและไม่เน้นเจ็บนะครับของผมไม่เน้นเจ็บเน้นเป็นมูเตลูหรือว่าพลังแห่งความศรัทธาทั้งสิ้นสักชุดใหญ่คนของประชาชนพาทุกคนร่ำรวยพาตัวเองร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างลายมือของตัวเราเองเนี่ยขยันเก่งเส้นจริงๆมันถือว่าเส้นเข้มนะแต่ดวงของเรามันเป็นดวงหลบคำว่าดวงหลบก็คือแปลความหมายว่าตามที่อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมบอกอะว่าเราเนี่ยนะตามสอนแล้วทุกคนเนี่ยเขาขึ้นมาหมดเลยเห็นไหมขึ้นมาหมดเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาหมดเลยทุกคนแต่ของเราเนี่ยอยู่หัวข้อที่ทุกคนจะได้เรียนรู้ก็คือ ต้องขออนุญาต ต้องบอกกล่าวต้องก็คือครั้งที่หนึ่งพื้นฐานดวงชะตาไม่ขึ้น ครั้งที่สองปัจจุบันก็ไม่ขึ้นครั้งที่สามอนาคตก็ไม่ขึ้นอาจารย์ก็เลยบอกตรงนี้ดวงเขาถ้าเกิดคนมาเรียนแล้วเขาไม่ขึ้นนะจะมีอย่างหนึ่งวิธีหนึ่ง
ไม่เคย อนาคตก็ไม่เคย
ต้องอธิษฐานและขอบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา ขึ้นมาใบแรกเลยฟ้องเลยเราเลือกเองเห็นไหมทุกอย่างเราเป็นคนหยิบไพ่เอง Magician ขึ้นมาเลยแล้วไพ่แข็งๆทั้งนั้นเลยไพ่ Emperor ไพ่อุตสาหะนั่นแหละเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรามีมันก็จะเป็นหัวข้อเคสให้คนทุกคนได้เรียนศึกษาลายมือของเราอ่ะถูฝ่ามือให้ทั่ว อาจารย์จะบอกกล่าวครูบาอาจารย์มูเตลูของอาจารย์เนี่ยสักลายมือสีไม่ติดนานไม่เน้นเจ็บเน้นบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมนะ อ่ะ พนมมือครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานิทายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิ นะเมตตาเป็นคาถาคนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังมีโชคมีลาภคะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชนมิชนมิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันตรายใดๆสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมสัตตาวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้วิบากกรรมความทุกข์ความทรมานมีมาตั้งแต่ชาติปางไหนหรือว่าชาตินี้ก็ขอให้หมดจบสิ้นกันไปหรือตัวเราจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้ใดที่มีวิบากกรรมมีความทุกข์มีความทรมานจะไม่เป็นอันตรายแม้แต่ปลายผิวขนและตัวเรายังช่วยเหลือเขาหมดวิบากกรรมหมดความทุกข์หมดความทรมานให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งตัวเราและตัวเขาครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราไปตลอดกาลนานเถิดสาธุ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 นะมา ผมจะสักลายมือ ผมจะเขียนลายมือให้เป็นเส้นที่ดีการสักการเขียนเนี่ยเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นพลังพิเศษอาจารย์มงคลจะให้เส้นที่ดีเส้นที่ดีไปก็คือเส้นที่ดีจริงๆซึ่งเธอก็มีอยู่แล้วเส้นช่วยชีวิตเส้นชีวิตเส้นอะไรหาเก่งเส้นวาสนาเธอขนานคู่กับชีวิตแต่ไม่ทะลุเส้นสมองคำว่าไม่ทะลุเส้นสมองคือแปลความหมายว่า ใช้แหล่อะไรแพงแค่ไหนก็จะใช้ซื้อความสุขเส้นวาสนาขนานคู่ชีวิตมันจะหาเงินเก่งหาเงินง่ายเพียงแต่มันเป็นการชดเชยในความสุขสิ่งต่างๆที่เธอแสวงหานะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอมือข้างขวาก่อนนะครับอาจารย์จะเขียนเส้นช่วยชีวิตเส้นคนอุปถัมภ์ที่เธอมีอยู่แล้วอาจารย์จะเขียนลงไปตามเลยเส้นช่วยชีวิตเส้นคนอุปถัมภ์เนี่ยเขาเรียกว่า ใครมีแล้วแต่มีความขยันมีความอุตสาหะมีความมุ่งมั่นเอาความขยันเข้าไปแลกมานะเส้นช่วยชีวิตเนี่ยมันชื่อมันฟังมันน่าอู้นะเส้นช่วยชีวิตของเธอมันไปประจบกับเส้นชีวิตเห็นไหมอาจารย์จะเขียนให้มันขนานคู่ไม่ต้องไปประจบกับเส้นชีวิต เพราะว่าเส้นที่มันประจบชีวิตมันจะเหนื่อยหน่อยต่อไปนี้มันจะไม่เหนื่อยไม่อะไรต่างๆแต่จริงๆอ่ะเธอเหนื่อยแต่เธอก็ใช้ชีวิตคุ้มเท่าที่เธอจะทำได้นะเส้นชีวิตของเธออาจารย์เขียนให้เป็นเส้นที่ดีลอกตามเส้นของเธอเลยนะครับ เส้นชีวิตคือรากฐานทางบ้านทางครอบครัวทางตัวของคุณเองลายมือคนเราเนี่ยก็มาจากพันธุกรรมนั่นแหละนะเส้นชีวิตของเธอเข้มเด่นชัดแต่เป็นเส้นหลบเข้มแบบหลบก็คือต้อง คนที่มีในเรื่องของสิ่งที่ดูออกจะดูออกถ้าคนอื่นเขามองไม่ออกเขาก็จะไม่มองไม่ออกเลยแต่เธอเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเธออยู่นะเส้นวาสนาอาจารย์จะเขียนเกิดเนินพระจันทร์ นะครับเอาขนานคู่กับเธอเนี่ยลอกตามอย่างเธอเลยแต่จะให้ยาวพ้นเส้นสมองนะการเขียนนี่คือการออกแบบ ให้เหมาะสมเจ้าของเขามีลายมืออย่างไรอย่างนี้ขนานคู่แล้วเราต่อเส้นได้ มันแปลความหมายหาเงินเก่งใจใหญ่กล้าได้กล้าเสีย อยากให้ทุกคนมีความสุขร่วมกับเรานะสุขนิยมก็คือครอบครัวสิ่งต่างจะเป็นยังไงแพงยังไงเราเอาความสุขนั้นมาอาจารย์เขียนเส้นวาสนาให้ยาวให้ยาวพ้นเพราะว่าของเธออยู่คือแค่ตรงนี้อาจารย์เขียนยาวให้พ้นไปอยู่นะครับโคนใต้นิ้วกลางเส้นวาสนาเนี่ยโคนใต้นิ้วกลางก็สุดยอดแล้วแปลความหมายว่าเก่งฉลาดหาเงินได้มีความมั่นคง เส้นเกียรติยศของเธอก็มีนี่มีเส้นอาทิตย์แต่อาจารย์จะเขียนตั้งแต่ข้างล่างเลยนะครับตั้งแต่ข้อมือนะครับไปถึงนิ้ว นางเส้นอาทิตย์เส้นเกียรติยศเขาเรียกเส้นชื่อเสียง เส้นความสำเร็จกตัญญูใครมีแล้วแต่ถ้าเจ้าตัวเนี่ยมียาวมาตั้งแต่ต้นแบบนี้เขาเรียกว่าชาติตระกูลบรรพบุรุษเป็นคนมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้วแต่ถ้าของเธอเนี่ยเกิดล่าช้าเห็นไหมมันตั้งตรงนี้เขาเรียกว่ายิ่งอายุเยอะพาไปเส้นอาทิตย์เนี่ยถ้าตั้งตรงเหนือเส้นหัวใจเนี่ยเขาเรียกว่านับตั้งแต่สี่สิบห้าขึ้นไปถึงจะแปลความหมายได้ดีหรือว่ามี ชื่อเสียงมีความโดดเด่นหรือว่าสู้เขาได้ละสู้เขาได้ก็คือการงานเราติดลมบนได้เส้นพุทธอาจารย์เขียนเส้นพุทธตั้งแต่ข้อมือเลย เส้นวาสนาคือเงินเส้นเกียรติยศคือชื่อเสียงเส้นพุทธคือปัญญาการพูดการติดต่อเจรจา เราจะไปพูดเราไปติดต่อเจรจากับใครเราก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเป็นการค้าก็คือมาขยายเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศนั่นแหละขยายให้มีคนรักมีคนเคารพ มีเราเคารพรักผู้อื่นได้นี่คือเส้นพุทธความโดดเด่นของพุทธก็คือเจรจาสื่อสารพูดคุยนะสามเส้นตัวนี้เส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธเป็นเส้นหลัก นะครับเส้นหลักคือแปลความหมายใครมีสามเส้นตัวนี้ครบดวงชะตาจะเป็นผู้บริหารระดับสูงหรือว่าไฮโซไฮโซหรือว่าผู้ที่จะสามารถรับใช้เบื้องบาทหรือได้รับตำแหน่งสูงสูงสูงศักดิ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองได้นะครับซึ่งแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยก็ขึ้นมาไม่เหมือนใครไม่เหมือนกันบางคนก็สั้นบางคนก็ยาวแล้วแต่อันนี้ก็เรียกเส้นเดิมๆอย่างเราเนี่ยเราเขียนอาจารย์เขียนคือแปลความหมายว่าให้เสริมให้มันเป็นเส้นพิเศษนะครับคำว่าเส้นพิเศษก็คือเจ้าของลายมือก็จะมีความรู้สึกที่แบบอาจารย์ให้เส้นที่ดีไปนะจิตของเขาก็มีความสุขมีพลังแห่งความศรัทธา นะครับเส้นตัวนี้คือเส้นการเดินทางการเดินทางคือจะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมีคนให้ความรักความ สุขสิ่งต่างเส้นต่อไปเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้เขาเรียกเส้นสัมผัสที่หก ลางสังหรณ์คาดเดาเหตุการณ์ได้แม่นยำเส้นครูบาอาจารย์ นะเส้นกากบาทจะเป็นเส้นช่วยชีวิตทำให้เรามีสติปัญญารู้ทันคนที่จะเข้ามาหรืออะไรต่างๆได้ดีเพราะฉะนั้นกาลเวลาก็จะทำให้เราเป็นครูเป็นสิ่งต่างเส้นคล้ายเส้นช่วยชีวิตอะเส้นกากบาทมันจะทำให้เราแคล้วคลาดภยันตรายทั้งสิ้น นะครับเพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็จะมีแต่สิ่งที่ดีการดูคนออกนะครับเส้นชีวิตพุ่งขึ้นถึงนิ้วชี้ครับ เขียนมันเริ่มตามแล้ว เพราะพวกนี้แห้งไวต้องเขียนตลอด อ่านี่ครับ เส้นช่วยชีวิตเส้นชีวิตเส้นต่างๆมันขึ้นมาแล้วมันมีผล ใส่เส้นที่ดีๆที่สุดเข้าไป กากบาทกลางฝ่ามือ สัมผัสที่หกลางสังหรณ์ ครูบาอาจารย์วงพฤหัสเรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขาเส้นวงพฤหัสเนี่ยมันจะเป็นเส้นในเรื่องของประมาณสติปัญญาศาสนานะครับสอนให้ตัวเราเองมีความเป็นคนดีเป็นแบบอย่าง เรียนรู้อะไรก็เป็นครูเขา ลายพระศุกร์คือเส้นเหนือหัวใจเป็นเส้นพรสวรรค์ชนิดหนึ่งกล้าหาญมีความมุ่งมั่นมีความเพียรพยายามรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เส้นต่อไปเส้นวีนัส สนุกสนานฮือฮาศิลปิน ทำให้ตัวเราไปพูดกับใครก็แล้วแต่ทำให้เขามีความสนิทสนมสนุกสนานกับเรา ถ้าเมื่อก่อนเขาเรียกเส้นเสน่หาหรือเส้นแม่ยกนะครับเอามายุคปัจจุบันก็เป็นเส้นเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์อ่ะขอข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายของเธอสบายแต่หลบนะพอดูขยายจริงๆมันเป็นเส้นเข้มหลบข้างนี้อาจารย์ก็เขียนเส้นที่ดีเอาเส้นวาสนาเธอเหมือนเดิมพุ่งขึ้นเลยนะต่อไปนี้มีแต่สิ่งที่ดีนี่คือเส้นพุทธยาวตั้งแต่ข้อมือไปถึงโคนนิ้วก้อยเส้นพุทธสื่อสารพูดคุยติดต่อเจรจาวาทศิลป์พูดกับใครก็ขอให้มีคนเชื่อถือมีสิ่งที่ดีสติปัญญามีความผาสุกนะแล้วก็เส้นอาทิตย์เส้นเกียรติยศเส้นชื่อเสียงมีชื่อเสียงมีคนให้ความรักความเมตตาความเคารพเราให้ความรักความเมตตาเคารพผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีทุกอย่างที่เราใส่เราสักเราเขียนให้กันวันนี้คือสิ่งที่เจริญรุ่งเรืองเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษาทั้งเทวดาประจำตัวของเธอนะเป็นวาสนาเขียนให้สวยให้ได้เงินได้ทองต่อไปนี้ค้าขายสิ่งใดพูดคุยสิ่งใดมีแต่ทรัพย์มีแต่การเงินการทองที่ดินอสังหาริมทรัพย์สิ่งต่างๆที่ดีนำความสุขความเจริญมาสู่ตัวเองและผู้อื่นทุกคนที่เรารักเราเมตตาลูกน้องบริวารทุกคนได้ทรัพย์ได้เงินเราเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือทุกคนได้หาได้เงินได้มีความมั่นคงรวมถึงตัวเราเองทรัพย์ที่จะใช้ก็ไม่มีวันหมดนะสุขนิยมก็มีความสุขไปและก็ใช้ชีวิตที่ดีมีความผาสุกจิตที่สุขจะพาให้เราได้มิตรที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีชีวิตมันก็จะมีค่ามีสิ่งต่างๆพอเรามีความสุขเรามีพลังเราจะอยู่เพื่อคนที่เรารักและเราช่วยเหลือเขาเราจะมีความรู้สึกว่าเรามีค่านะเราต้องอยู่เพื่อพวกเขานะเขาต้องอาศัยเรานะนี่แหละนะครับเพราะเธอช่วยเหลือทำให้เขาร่ำรวยทำให้เขามีกินได้เธอไม่ธรรมดานะดวงเธอเธอคิดดูสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราสอนกันปุ๊บขึ้นมาทันทีเลยมันก็คือปาฏิหาริย์นะของดวงชะตาเธอก็ไม่ธรรมดาแล้วจงภาคภูมิใจในสิ่งที่เรามีไว้นะนี่คือเส้นช่วยชีวิตเธอมาเขียนมาสักลายมือมันก็เป็นสิ่งที่เหลือเชื่อสำหรับดวงเธอนะครับก็คือเหมือนเธอให้เกียรติกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเช่นเดียวกันเส้นต่อไปนี่เส้นการเดินทางเดินทางไปไหนก็มีแต่มิตรเขาเป็นมิตรกับเราเราเป็นมิตรกับเขานะเส้นกากบาทกลางฝ่ามือครูบาอาจารย์แคล้วคลาดพยันตรายมีสิ่งที่ดีรู้จักพูดแม้เขาจะคิดร้ายกับเราเขาก็ทำไม่ได้และเรากลับกลายเป็นสอนเขาให้ดีนี่แหละเขาว่าเราจะมีจิตเมตตาตลอดไปอาจารย์เขียนส่วนใหญ่เป็นชุดคนของประชาชน
ค่ะ
ทำให้มีแต่สิ่งที่ดี ทั้งไปทั้งกลับก็คือไม่มีใครคิดร้ายกับเราต่อให้เขาคิดร้ายหรืออะไรเขาก็จะกลับตัวกลับใจในคิดที่ดีเพราะว่าเรามีความดีที่จะให้เขาเห็น นะครับนี่เส้นลายพระศก ลายพระศกคือเส้นคิดการใหญ่ คิดการใหญ่คิดแล้วเป็นจริง นะ ส่วนใหญ่จะขึ้นในศิลปินแห่งชาติหรือคนที่มีความสามารถเฉพาะด้าน ในสิ่งต่างๆ ทุกเส้นที่อาจารย์เขียนไปเป็นเรื่องจริงและแตะต้องได้ มีอยู่จริงนะครับเส้นต่อไปก็คือเส้นวีนัสครึ่งวงกลมจะอยู่ระหว่าง โคนนิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับเส้นตัวนี้ทำให้ในเรื่องของ ศิลปินความรู้สึกสิ่งต่างๆจินตนาการได้ดี เขาเรียกเส้นเสน่หา เส้นเสน่หา งานมาแล้วนะ
อืม ดูฟังแล้ว
ร้อยล้านแล้ว
ใช่อะไรก็ไม่รู้ อะไรไม่รู้
เส้นชีวิตพุ่งขึ้นเหนือนิ้วชี้เหลืออีกสองเส้นเดี๋ยวเสร็จแล้ว
ค่ะ
เส้นชีวิตพุ่งขึ้นเหนือนิ้วชี้เส้นวงพฤหัสเรียนรู้อะไรก็เป็นภูเขา ทุกเส้นมีความหมายใส่ลงไปคือชุดใหญ่คนของประชาชน เรียบร้อยเสร็จ
ค่ะ
ถ่ายภาพกันหน่อย ถ่ายภาพให้ดูนะดูซิว่าชุดใหญ่ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเป็นยังไงมีความเจริญรุ่งเรืองมีสิ่งที่ดีนะต่อไปนี้ความสุขความเจริญ
อืมค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งกันนะ
แล้วอันนี้เราต้องล้างมือหรือว่าอะไรยังไงไหม
ไม่เป็นไรครับสีไม่ติดนานจะล้างมือก็ได้เพราะว่ามันเป็นการเจิมการเขียนเพื่อให้เรามีพลังความสุขครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลและสิ่งต่างๆอ่ะจะล้างจะเจิมได้ไม่เป็นไรทั้งสิ้นเดี๋ยวขอโชว์ฝ่ามือนะหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราลงในไลน์กลุ่มให้แล้วก็ให้บุคคลที่เขาเรียนรู้โชว์กับอาจารย์หน่อยหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ